คุณราศีพฤษภครับดวงชะตาคุณนะครับจัดอยู่ในประเภทจากร้ายกลายดีครับก่อนหน้านี้นะครับดวงชะตาหลายๆท่านนะครับอาจจะมีปัญหานะครับทั้งเรื่องการงานการเงินแต่ต้องบอกนะครับเดือนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ดีแบบให้พรวดพลาดพรวดพลาดนะครับมันจะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งนะครับปัญหาหลายๆอย่างจะหมดไปครับ ถามถึงเรื่องหน้าที่การงานก็ต้องบอกนะครับมีไพ่ใบนี้ครับพระราชินีถือไม้เท้าครับพระราชินีถือไม้เท้าขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับการงานที่มันติดขัดอะไรก็แล้วแต่นะครับเดือนนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่งสูงๆนะครับเป็นประเภทผู้บริหารระดับสูงเลยนะครับเข้ามาช่วยคุณนะครับช่วยคุณไกล่เกลี่ยช่วยคุณแก้ปัญหานะครับหลังจากนั้นนะครับปัญหาที่มันเคยติดขัดขัดความก้าวหน้าที่มันไม่เคยมีมันก็จะเริ่มดีขึ้นครับ ถามถึงเรื่องเงินเงินทองทองก็ต้องบอกนะครับบางดวงชะตานะครับเงินทองติดขัดขัดเลยนะครับแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยนะครับมีไพ่ใบนี้ครับพระราชาถือเหรียญครับ พระราชาถือเหรียญขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับจะมีกินมีใช้เงินเงินทองทองที่เคยติดขัดขัดก็จะเริ่มมาแล้วนะครับปัญหาต่างๆก็จะเริ่มหมดไปเพียงแต่ว่านะครับมีเงินมีใช้มีทองใช้แล้วนะครับอย่าฟุ่มเฟือยนะครับกินกินอยู่อย่างประหยัดนิดนึงนะครับเพราะว่าโชคดียังไม่มานะครับมันแค่เริ่มต้นของการปัญหาที่มันหมดไปเท่านั้นนะครับ ถามถึงเรื่องครอบครัวนะครับก็มีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่ The Strength ครับ The Strength ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับก็โดยจากดูหน้าไพ่ทั่วๆไปเนี่ยครอบครัวไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับรักใคร่ปองดองกันดีนะครับเพียงแต่ว่าคุณไม่ได้อยู่ในฐานะผู้นำครอบครัวนะครับคุณเป็นช้างเท้าหลังนะครับก็ อาจจะคุณสามีอาจจะมีภรรยานะครับเป็นช้างเท้าหน้านะครับก็อดทนนิดนึงนะครับไม่มีปัญหาแล้วนะครับยอมเขาสักนิดนะครับครอบครัวจะได้เป็นสุขครับ ถามถึงความรักคนโสดนี่นะครับมีไพ่3ถ้วยครับสำเริงสำราญกันเต็มที่เลยนะครับไม่ได้คิดจริงใจกับใครนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปีใหม่นะถึงจะเป็นกุมภาแต่ก็ยังอยู่ในช่วง ปีใหม่อยู่นะครับสำเริงสำราญเต็มที่เลยก็มีความสุขกับชีวิตนะครับไม่ต้องไปปวดหัวเรื่องคนมีคู่ครับ จำไว้นะครับหมอดูฐิติหมอดูพลิกชีวิตครับ สนใจนะครับอยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อผมได้นะครับตาม ID LINE ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ